ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 วันพระ แรม 14 ค่ำ เดือน 7 ปีขาล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้ต้องทำงานหลายอย่างพร้อมๆกัน พองานนี้เสร็จ งานใหม่ก็จะเข้ามาไม่ให้มือคุณว่าง แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้แสดงฝีมือ ยิ่งถ้ามีคู่แข่งหรือเพื่อนร่วมงานก็มักจะดุเดือดในการชิงดีชิงเด่น ซึ่งก็ไม่มีใครยอมใคร ให้ใช้สติให้มาก คุณเองก็ไม่ได้เป็นรองใครในด้านการงาน การเงิน ธุรกิจของคุณจะสร้างรายได้ให้กับคุณอย่างเป็นกอบเป็นกำ ที่เคยซบเซาก็จะเริ่มเห็นแสงเรืองรอง ทำเงินได้มากขึ้น และมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ คุณมีโชคในเรื่องเงิน ซึ่งมักจะมาในรูปของการได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากผู้ใหญ่ ความรักและครอบครัว คนที่มีครอบครัว วันนี้จะเป็นวันแห่งความสุข อาจมีการย้ายครอบครัวไปอยู่บ้านใหม่ หรือสถานที่ใหม่ๆ ที่ทำให้ครอบครัวของคุณอบอุ่นและมั่นคงมากขึ้น คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ที่คุณจะถูกใจกันอย่างมาก มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกัน สีมงคล สีชมพู ส่งเสริมความกระตือรือร้น ความสำเร็จเหนือคู่แข่ง และความน่าเกรงขาม ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานค่อนข้างมีอุปสรรค คุณจำเป็นต้องระแวดระวัง เพราะมีศัตรูที่คอยจ้องเล่นงาน หรือฉวยโอกาสอยู่ ควบคุมลูกน้องบริวารในปกครองให้ดี เพราะมีเกณฑ์สร้างความยุ่งยากให้กับงานของคุณ การเงิน การเงินดำเนินไปอย่างราบรื่น ที่เคยติดขัด วันนี้จะถึงคราวที่ฟ้าเปิด จะมีผู้ช่วยเหลืออุปถัมภ์ การค้าขายจะสร้างผลกำไรให้มากกว่าทุกวัน หากคุณทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการเงิน ปล่อยกู้ จะยิ่งสร้างเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษ ความรักและครอบครัว ความรักดำเนินไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเรื่องในครอบครัวหรือคู่รักที่กำลังคบหากัน จะมีความสุขสมหวังเป็นอย่างดี คนโสดก็มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจและมีฐานะดีอีกด้วย สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจและความนิยมยกย่อง เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน ทำงานอย่ามีทิฐิมาก เพราะมักจะทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ หลีกเลี่ยงการมีปัญหากับผู้ใหญ่ในเรื่องงาน เพราะจะทำให้งานของคุณไม่สามารถเดินหน้าได้ อาจถูกกลั่นแกล้งได้ด้วย การเงิน เงินที่คาดหวังไว้จะยังไม่ได้สมดังหวัง อาจมีการเลื่อนออกไป จึงไม่ควรคาดหวังมาก และวันนี้มีเกณฑ์ได้ใช้เงินในการวิ่งเต้นโยกย้ายตำแหน่งงาน ย้ายบ้าน หรือย้ายโรงเรียนของบุตรหลาน ความรักและครอบครัว ความรักเป็นสิ่งที่ดี หากคุณไม่หมกมุ่นจนเกินไป แต่วันนี้คุณกลับเฉยเมยต่อคนที่มาสนใจ และเฉยชากับความรัก ไม่ใช่ว่าคุณทะนงตนว่าเลือกได้ แต่คุณดูไม่สนใจซะมากกว่า เพราะในหัวมักจะคิดในเรื่องการงานหรือการเงินมากกว่าที่จะสนใจเรื่องรักใคร หากมีครอบครัวแล้ว ให้หันหน้ามาฟังเสียงคนในบ้านด้วยนะคะ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ และชัยชนะต่อคู่แข่ง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณทำงานเก่ง รวดเร็ว และมีความชาญฉลาดในการบริหารจัดการงานได้อย่างราบรื่น ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด แถมยังขยันมาก ทำให้วันนี้คุณโดดเด่นมากในด้านการงาน ธุรกิจขนาดใหญ่ หรือบริหารคนจำนวนมาก จะมีชื่อเสียง และได้รับความนับถือเป็นอย่างดี การเงิน วันนี้ต้องอาศัยกำลังใจและแรงสนับสนุนในการทำสิ่งที่คุณตั้งใจให้เป็นจริง ซึ่งนั่นจะเป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคงให้กับคุณได้ในอนาคต ผู้ที่ประกอบอาชีพดารา นักร้อง งานในวงการบันเทิง จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำในวันนี้ ความรักและครอบครัว รักที่เคยลุ่มลุ่มดอนดอนไม่มั่นใจ วันนี้จะชัดเจน และมีแนวโน้มที่จะดีเกินกว่าที่คุณคาดหวัง คนโสด วันนี้จะเนื้อหอมเป็นพิเศษ ทั้งยังมีโชคด้านความรัก มีเกณฑ์ได้พบกับคนรู้ใจแบบปัจจุบันทันด่วน และเป็นคนที่เพียบพร้อม ทั้งรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติอีกด้วย บางคนจะได้โชคจากคนรักหรือคนในครอบครัว สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงาน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำ วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คนที่คาดหวังงานใหม่หรือสมัครงานไว้จะได้รับการตอบรับได้ตำแหน่งงานตามที่ตนหวัง บางคนที่เคยทำงานเป็นลูกจ้าง ก็มีเกณฑ์ที่วันนี้จะก้าวมาเป็นนายตนเอง ได้เปิดกิจการใหม่ หรือมีแหล่งรายได้ใหม่ๆเข้ามา ให้ขยันเข้าไว้นะคะ งานของคุณจะไปได้สวยค่ะ การเงิน คุณรู้จักที่จะใช้จ่ายอย่างมีประโยชน์สูงสุด แต่ก็มีบ้างที่อาจจะเผลอใช้ตามใจจนดูฟุ่มเฟือยได้ แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน งานที่เกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกสบาย ความงาม จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนรักที่คบกันมานานจะมีข่าวดีเรื่องการมีทายาท หากไม่ใช่ทายาทของตนเอง ก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องการมีหลาน วันนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมหุ้นลงทุนกับคนรักหรือคนในครอบครัวด้วย ส่วนคนโสด คุณชอบหลายคน เลือกไม่ถูกว่าจะเริ่มทำความรู้จักกับใครดี ค่อยๆคิดนะคะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความรัก ความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน แม้งานจะออกมาดีแค่ไหน แต่วันนี้คุณยังคงรู้สึกไม่พอใจ ความกระตือรือร้นก็ดีอยู่ละค่ะ แต่ความจริงจัง อยากจะให้ทุกอย่าง perfect อาจจะทำให้คุณเครียดโดยไม่จำเป็น วันนี้ลดความจริงจัง ผ่อนคลายกับตัวเองและเพื่อนร่วมงานบ้างนะคะ การเงิน วันนี้ต้องระวังการถูกโกง ถูกหลอกให้เสียทรัพย์ การเงินค่อนข้างฝืด บริหารอย่างยากลำบาก บางคนจะเหน็ดเหนื่อย ท้อแท้ในเรื่องเศรษฐกิจเงินทองที่ขาดมือ ให้ระวังอย่าคิดมาก เพราะความคิดชั่ววูบจะสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินของตนเองได้ ความรักและครอบครัว วันนี้มีความสุขกับครอบครัว เพื่อนฝูง ความรักสำหรับคนโสดจะพบกับคนที่ถูกใจในงานเลี้ยงสังสรรค์หรืองานเลี้ยงรุ่น ความสัมพันธ์ในวันนี้จะเป็นไปด้วยดี สนุกสนาน สมหวัง ได้พบเพื่อนใหม่ๆที่ดีอีกด้วย สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมการเงินโดดเด่นคล่องมือและลาภลอย ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมบริวารเชื่อฟัง มิตรภาพจากผู้อื่น ความสามัคคีในหมู่คณะ เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณเริ่มที่จะขยายงานที่ประสบความสำเร็จออกไปอีก ความคิดสร้างสรรค์ของคุณกำลังถูกสร้างให้เป็นจริง คุณชอบงานที่ต้องพบปะผู้คน และคุณก็ทำได้ดี พนักงานลูกจ้างจะได้รับคำชื่นชมในงานจากผู้บังคับบัญชา การเงิน การติดต่อค้าขายกับต่างประเทศจะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษ แต่การเงินของคุณก็ยังไม่เสถียรหรือมั่นคงนัก ให้วางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบ ไม่ควรฟุ่มเฟือย และต่อยอดเงินที่มีให้ออกดอกออกผลแบบที่ไม่เสี่ยงจนเกินไป ความรักและครอบครัว วันนี้เอาแน่เอานอนกับเรื่องของหัวใจไม่ได้ บางคนจะโลเล เคยสัญญาอะไรไว้กลับทำไม่ได้ แต่บางคนที่คุณแทบไม่คาดหวัง กลับทำให้คุณรู้สึกประทับใจ คนมีคู่ที่ทะเลาะกันอยู่ งอนกันอยู่ วันนี้มีแววดีที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆได้อย่างลงตัว คุณควรปรับตัวเข้าหากัน อย่าเอาแต่ใจตนเองมากจนเกินไป สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความสดใสร่าเริง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้ให้ระวังผู้หญิงที่ฉลาดแกมโกง และมักจะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ ระวังการถูกเอาเปรียบ อิจฉาจากบุคคลลักษณะดังที่กล่าวมา ซึ่งก็ไม่จำเป็นที่คุณต้องตอบโต้อะไรรุนแรง แค่ระวังไม่ให้ถูกตัดหน้าเอาความดีในงานที่คุณทำไป หรือไม่ให้เสียงานที่ทำอยู่ เพราะถูกเอาเปรียบ การเงิน คุณคิดมากและเครียดในเรื่องเงินทอง เกิดอาการชักหน้าไม่ถึงหลัง บางคนต้องเครียดหนักกว่าเดิม เพราะถูกเบี้ยวหนี้หรือถูกโกง แต่สถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดหรอกนะคะ คุณยังหาเงินได้อยู่และพอหมุนได้ แต่ต้องตั้งสติให้ดีค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักต้องแย่งชิง มีคู่แข่งหัวใจ คุณก็ไม่ได้เกรงกลัว คุณมั่นใจตนเองมาก คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับชาวต่างชาติ หรือได้พบรักจากการเดินทางไปต่างประเทศ ครอบครัว คนรัก อย่าตึงเครียดในเรื่องครอบครัวจนเกินไปนะคะ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ